โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ imkaopodkua Channel นะครับ วันนี้ก็จะมา VS กันระหว่างกล้อง 2 ตัวนี้ครับ ก็คือตัว iPhone 15 Pro Max แล้วก็ตัว S23 Ultra นะครับ ตัวท็อปจาก 2 ค่ายนะครับ ระหว่าง Apple Samsung เราก็จะมาเปรียบเทียบกันให้ดูว่ากล้องตัวไหนได้เปรียบในสถานการณ์ไหนบ้าง หรือกล้องตัวไหนทำได้ดีในตรงไหน คุณภาพไฟล์ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เราอาจจะไม่ได้ตัดสินนะว่าแบบโอ้โห อันนี้ชนะขาดหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าจะมาเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันว่ากล้องของทั้ง 2 ตัวเนี่ยใช้งานออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไฟล์เนี่ยเราจะแปะไว้ให้หมดเลยนะครับ เราจะใส่ Google Drive ไว้ให้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนสามารถ Download ไฟล์ตัวอย่างเนี่ยไปดูเองก็ได้เลยนะ คุณภาพไฟล์ออกมาเป็นยังไง แล้วใครชอบตัวไหนมากกว่ากันก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ไปดูกัน โอเค ทีนี้เรามา recap เจ้าตัวสเปคกล้อง 2 ตัวนี้กันแบบเร็วๆแล้วกันนะครับสำหรับ iPhone เนี่ยจะให้เลนส์มาทั้งหมด 3 ชุดเนาะ Ultra Wide ตัว Normal แล้วก็ตัว Telephoto นะครับ แต่ว่าสำหรับ S23 Ultra เนี่ยจะเพิ่มเข้ามาก็คือตัวของตัว Periscope นะทำให้มีกล้องทั้งหมด 4 ตัวหลักๆนะครับ โอเค ไปไล่กันดูกันทีละตัวแล้วกัน เริ่มที่ตัว Ultra Wide ก่อนละกันของทั้งคู่เลยก็คือทั้ง iPhone และ Samsung เนี่ยจะถ่ายได้ที่ 12 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ โดยที่ทั้งคู่เนี่ยให้ f มาที่ 2.2 แล้วก็องศารับภาพเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 120 องศานะครับ แต่ว่าแปลกมากตรงที่ iPhone เนี่ยจะถ่ายหน้ากล้องเนี่ยจะโชว์ว่า 0.5x นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ Samsung เนี่ยจะโชว์อยู่ที่ 0.6x นะครับ ในส่วนของกล้องหลักตัวถ่าย normal เนี่ยของ iPhone เนี่ยจะให้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าของ S23 Ultra ถ่ายละเอียดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าอันนี้คือต้องไปเปิดนะ เพราะว่าถ้าโดย default ของตัวเครื่องเนี่ยจะถ่ายได้อยู่ที่ 12 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แต่ว่าเจ้า 2 ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ระยะที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็ได้ f ที่เท่ากันก็คือ 1.7 นะครับ แล้วก็มาในส่วนของเลนส์ซูมเนาะก็คือตัว telephoto ของ iPhone เนี่ยจะถ่ายได้ที่ 12 ล้านเมกะพิกเซลเท่ากันนะครับ ระยะที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 120 มิล f จะอยู่ที่ประมาณ 2.8 ทำให้ระยะซูมโดยเลนส์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5x นะครับสูงสุด แล้วก็สามารถ digital zoom ไปได้สูงสุดถึง 25 เท่านะครับก็คือ 25x เนาะแต่ในส่วนของ Samsung เนี่ยจะต้องถูกแยกเป็น 2 ส่วนนะครับก็คือส่วนของ Telephoto ปกติเนี่ยจะได้มาอยู่ที่ 3x นะครับจะถ่ายได้สูงสุดเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 10 เมกะพิกเซลนะครับก็คือน้อยจาก iPhone ลงมานิดนึงของ iPhone เนี่ย 12 ล้านเนาะแต่ว่าของ Samsung เนี่ยจะได้ 10 ล้าน ระยะซูมเนี่ยจะได้ที่ 3x นะครับแล้วก็ตัว f เนี่ยจะได้อยู่ที่ 2.4 นะครับแต่ว่า Samsung เนี่ยจะมีส่วนของ Periscope เข้ามาช่วยในการซูมโดยเฉพาะนะครับซึ่งตัว Periscope เนี่ยถ่ายได้อยู่ที่ 10 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ โดยที่จะเริ่ม start zoom เนี่ยระยะเนี่ยจะอยู่ที่ 10x นะครับ แล้วก็สามารถทำ space zoom ได้อยู่ที่ตัว 100x อย่างที่เขาโฆษณากันเนาะ Samsung เนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของการซูมโดยเฉพาะนะครับ ตัวสเปคกล้องแบบ recap กันแบบเร็วๆของตัว 2 ตัวนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค เราไปดูตัวอย่างไฟล์ที่เราถ่ายมาแล้วกันนะครับ ก็หลักๆเนี่ยจะมีหลายสถานการณ์เนาะ ทั้งในส่วนของตอนที่สว่าง เจอที่กลางแจ้ง แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกัน เรามาสรุปในส่วนของภาพนิ่งกันก่อนละกันนะครับ หลักๆเนี่ยอันนี้เราเปิดทุกอย่างเป็น auto ทั้งหมดนะครับ ไม่มีการแบบเปิดจากแอปอื่นมา หรือเปิดจากตัวที่เป็น Pro Mode ที่สามารถ setting อะไรแยกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือไม่ได้ตั้งเลย ทุกอย่างเนี่ยเป็น auto ของตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันเนี้ยจากที่ลองมาเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกัน ก็คือสำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่า iPhone จะให้สีที่ค่อนข้างแบนมากๆนะครับ ในหลายรูปเนี่ย iPhone จะเหมือนแบบจืดๆหน่อย ถ้าดูจากหลังกล้องเอามาดูเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันสีไม่จัดจ้านภาพไม่ได้คมโอ้โหขนาดนั้นอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขาไม่ได้เพิ่ม sharpness ให้ภาพมันดูคมจนเกินไปอะไรเงี้ยครับทุกอย่างเนี่ยจะดูกลางๆ ถ้าคนที่ชอบเอาไปแต่งต่อ ก็น่าจะเห็นได้ว่าโอเค มันสามารถเอาไปดึงนู่นดึงนี่อะไรได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบจบหลังกล้องแล้วเนี่ยซัมซุงจะได้เปรียบมากๆ เพราะว่าถ้าอย่างเห็นหลาย ๆ รูปเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบอย่างท้องฟ้าอย่างต้นไม้ต้นไม้ก็เขียวจัดท้องฟ้าก็ฟ้าจัดๆไปเลยอะไรเงี้ยครับก็จะค่อนข้างที่แบบให้สีที่จัดจ้าน ให้ภาพความคมเนี่ยจะดึงแบบ sharpness ขึ้นมาได้แม่นเขาเรียกว่าอะไรดึงมาแน่นกว่าทำให้ภาพเนี่ยมันดูแบบเหมือนสำเร็จรูปมาให้แล้วสำหรับผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยชอบสีของซัมซุงได้ไม่ยากอ่ะเพราะว่ามันเหมือนสำเร็จรูปมาให้เราแล้วประมาณนึงเลยนะสามารถแบบอัพขึ้นโซเชียลได้เลย แต่ถ้าแบบของ iPhone เนี่ยก็จะเห็นว่าแบบถ้าเรื่องสีหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องมาดึงขึ้นนิดหน่อยมาปรับแต่งอีกนิดหน่อยให้แบบแล้วแต่แต่ละคนที่ชอบนะแต่ว่าถ้าในส่วนของขอบมืดขอบสว่างเนี่ยอย่างพวกการเก็บ Dynamic Range หรือการเก็บ HDR ต่างๆอะไรเงี้ยส่วนตัวจะรู้สึกว่า iPhone เนี่ยดูเขาเรียกว่าไงมันอาจจะดูมืดกว่านิดหน่อย แต่ว่าส่วนตัวเรากลับรู้สึกว่ามันดูธรรมชาติกว่ามันไม่ดูแบบดึงขึ้นมาเยอะเกินไปอะไรเนี้ยครับอย่างเช่นแบบมุมมืดบางส่วนเนี่ยก็ยังดูแบบโอเค ให้ความมืดอย่างที่มันควรจะเป็นหรืออะไรอย่างนั้น อาจจะเรียกว่าเป็นความชอบส่วนตัวแล้วกัน เพราะว่าหลัง S23 Ultra เนี่ยถ้าไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าบางรูปเนี่ยมันดึงจนโอเวอร์เกินไปนะครับแบบขาวไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบหรือขาวจนเทาหรือแบบมันจะดูค่อนข้างสว่างสุดแบบเขาเรียกว่าอะไรทำสุดอะทำให้สุดก็คือขาวขาวสว่างมืดก็ดึงขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะดูแบบบางรูปอาจจะดูไม่ธรรมชาติบ้างประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้า2ตัวนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะอย่างส่วนตัวก็ต้องบอกว่าเราชอบกล้อง iPhone ที่จะค่อนข้างแบบเอาไปแต่งต่อนิดๆหน่อยๆได้เป็นสีที่ชอบอะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เราไปลองเล่นมาเราไม่รู้นะว่าคนส่วนใหญ่ใช้โหมดนี้มากน้อยแค่ไหนเนาะแต่ว่าเราก็ใช้อยู่บ้างประมาณหนึ่งเนาะในเวลาฉุกเฉินก็คือตัว Portrait Mode ซึ่ง Portrait Mode เนี่ยเจอหนึ่งปัญหาที่เจอมาตั้งแต่ไหนแต่ไรกับตัวของ iPhone ก็คือถ้าคุณถ่ายแก้วกาแฟแล้วเจอหลอด iPhone เนี่ยมักจะหลอนกับหลอดมากนะครับก็คือหลอดเนี่ยจะหายไปเลยหรือไม่ก็หลอดขึ้นมาไม่ครบนะคะที่ Samsung กับยังดึงหลอดกลับมาได้ก็คือมันเห็นว่าแก้วกับหลอดเนี่ยอยู่ในระยะเดียวกันแต่ iPhone เนี่ยเห็นแก้วแต่ว่าหลอดเนี่ยไม่เห็นก็คือปล่อยหลอดเบลอไปเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์ของตัว iPhone เองนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ iPhone มันมี LiDAR scan นะครับซึ่งมันน่าจะวัดระยะได้นะแต่มันกลับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้มันก็เป็นปัญหามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ว่าของ Samsung เนี่ย Portrait Mode เนี่ยจะค่อนข้างแบบถ้าถ่ายวัตถุเล็กๆอย่างหลอดหรืออะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะครับซึ่งตัว ระยะเลนส์เบลอหรืออะไรเงี้ยก็สามารถไปปรับแต่งกันได้ต่อเนาะอันนี้ทั้งคู่สามารถทำได้ทั้งคู่นะครับอ๋อแต่ว่ามีหนึ่งข้อดีของ iPhone จะเรียกว่าอยู่ใน Portrait Mode ไหมก็ไม่เชิงนะ ก็คือไอตัว iPhone 15 Pro Max เนี่ย ถ้าคุณถ่ายในโหมดของ normal ปกติคุณไม่ได้เข้าไปที่โหมด portrait mode นะครับ แล้วคุณถ่ายที่ระยะปกติมา มันจะไปแก้รูปนั้นอะให้เป็น portrait mode ได้ใน gallery นะ ในตัว photo ของ iPhone อะไปเปิดดูรูปนั้นอะก็จะสามารถปรับเป็น portrait mode ได้เฉยเลย โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเข้า portrait mode มาก่อนด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ Samsung เนี่ยเราหาไม่เจออะหรือมันทำไม่ได้จริงๆก็ไม่รู้นะ ก็คือณปัจจุบันอะเรายังทำไม่ได้กับ Samsung ก็คือคุณจำเป็นต้องเข้า portrait mode มาก่อนเลย แล้วก็แต่ว่ามาแก้ไขระยะ f ได้นะ แต่ว่าถ้าไม่เข้า portrait mode มาถ่ายด้วยโหมดปกติมาเนี่ย อันนี้จะมาแก้ให้เป็น portrait mode ทำไม่ได้นะครับสำหรับ Samsung หลักๆของภาพนิ่งของกล้องก็น่าจะประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้ก็ไปดูการซูมของทั้ง 2 ตัวนะครับว่ากลางแจ้งแล้วก็ในส่วนของตอนเวลาที่มืดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกัน พอมากล้อง telephoto ในการซูมในงานภาพการซูมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นว่า Samsung ได้เปรียบทันที เพราะว่าด้วยระยะเลนส์ที่เขาให้มาที่มันมีกล้อง periscope มาให้ในตัวเนี่ยทำให้ตัว S23 Ultra มันจะซูมได้ซูมแค่ซูม 10 เท่าเนี่ยก็เหนือกว่า iPhone ไปแล้วถูกไหมเพราะว่า iPhone เนี่ยมันซูมเริ่มต้นที่ 5 เท่าเนาะแล้วไป digital zoom ที่ 25 เท่าก็จะยิ่งแหลกเหลวเป็นวุ้นไปอีก แต่ว่าของ S23 Ultra พอ periscope เนี่ยมันทำได้อยู่ที่ 10x เริ่มต้นเนี่ยก็เห็นแล้วว่าระยะภาพมันไม่เท่ากัน แล้วก็คุณภาพภาพของตัว S23 Ultra เมื่อซูมเนี่ยก็จะทำได้ดีกว่า แล้วยิ่ง Space Zoom ไปได้ถึง100เท่าเนี่ยโอเค Space Zoom เราคงไม่ได้ไปคาดหวังว่ามันจะคมชัดแบบ 100%อยู่แล้วนะครับเราแค่อย่างน้อยเนี่ยเราได้ภาพกลับมาเราได้ feel กลับมาเนี่ยก็พอแล้วอย่างเช่นแบบถ้าใครไปถ่ายคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยโอเค คุณอาจจะอยากได้แค่ภาพกลับมาดูศิลปินหรืออะไรเงี้ยแต่แบบมันไม่ต้องคมชัดขนาดที่โอ้โหอย่างกับถ่ายด้วยเลนส์ปกติอะไรเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะระยะที่ซูมอะไรเงี้ยแต่ถ้าอันนี้แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พอเป็นระยะซูมของ iPhone จะเห็นว่าอย่างรูปตัวที่เป็นตัวถ่ายป้าย iMac อะของ iPhone เนี่ยพอซูมสุดระยะที่ 25 เนี่ยมันมีความเบลอๆเป็นวุ้นเป็นอะไรไปหมดเลยนะคะที่ตัวของ S23 Ultra เนี่ยยังทำออกมาได้ดีอยู่ประมาณนึงเลยนะครับ ก็คือยังอ่านออกยังเห็นเส้นขอบยังเห็นอะไรอย่างเงี้ยที่อันนี้แปลกใจนิดนึงว่า iPhone 25 เท่ามันไม่น่าจะเป็นวุ้นขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าในส่วนของการซูมทั่วไปหรือแบบซูมที่ 5x ของ iPhone เองก็ไม่ได้แย่นะครับ iPhone เองเนี่ยก็สามารถใช้งานการซูมที่ 5x เนี่ยค่อนข้างหวังผลได้นะค่อนข้างทำได้ดีเลยแหละ ถ้าเทียบกับ iPhone ที่ผ่านๆมานะตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับงานซูมเนาะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าอ่ะถ้าการซูมเนี่ยถ้าใครคิดจะซื้อไปซูม ถ่ายงานโดยเฉพาะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ S23 Ultra ชนะขาดลอยอย่างไม่เห็นฝุ่นอยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูในส่วนของกล้องวิดีโอของทั้ง 2 ตัวนะครับ ซึ่งมาเริ่มกันที่ S23 Ultra ก่อน S23 Ultra เนี่ยจะถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 8K 30 เฟรมแล้วนะครับ จากตอน S22 Ultra เนี่ยจะถ่ายได้ที่ 8K 24 เนาะ ทีนี้อัปเกรดมาเป็น 8K 30 แล้วก็ลดหลั่นลงมาเป็น4K 60 แล้วก็ 4K 30 แล้วก็ Full HD อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็แต่ว่าของ iPhone เนี่ยก็คือถ่ายได้ที่สูงสุดอยู่ที่ 4K 60 เฟรมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าทีเนี้ยงานวิดีโอของทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เวลาว่าถ่ายในซีนเดียวกันบรรยากาศเดียวกัน แล้วก็วิธีการเปรียบเทียบแต่ละเลนส์ในช่วงเวลาที่ถ่ายพร้อมกันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งเจ้าสองตัวเนี้ยมีกันสั่นมาให้ในเป็นแบบ optical ทั้งคู่นะครับ ก็คือเป็นการสั่นที่ตัวชุดเลนส์เลย ก็คือเป็นการกันสั่นที่ชุดเลนส์เลยนะ ไม่ได้เป็นการกันสั่นแบบดิจิตอลนะ ก็ทีเนี้ยไปดูการถ่ายวิดีโอว่า คุณภาพออกมาเป็นยังไงบ้าง frame rate เป็นยังไง ความลื่นไหล การสั่นเป็นยังไงบ้าง ไปดูกัน
โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมา test วิดีโอ iPhone นะ ตอนนี้ทั้งคู่อ่ะเปิดเป็น 4K 60 เฟรมนะ ทั้งคู่ปิด HDR ไป เดี๋ยวลองเดินตามมาเลย ว่าเป็นไงภาพมันสั่นไหม อันนี้คือ เสียงก็ได้ยินเสียงจากตัวกล้องมือถือเองนะครับ แล้วก็ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวภาพเนี่ยก็ไม่ได้มีแบบเปิด HDR อะไรนะ แล้วก็ถือสดเลย ถือแบบเนี้ย โดยที่ใช้มือถือธรรมดา ไม่ได้แบบมีการสั่นมีอะไรทั้งสิ้นเลย เป็นไงบ้าง สั่นไหมภาพดูสั่นไหม
iPhone สั่นกว่า
เดี๋ยวค่อยไปดูภาพตอนที่อยู่ในคอมว่าเป็นไงบ้าง อันนี้เป็นวิดีโอ 4K นะครับของ S23 Ultra นะ ถ่ายแบบแนวตั้งบ้าง อันนี้คือยังปิดโหมด Action Mode อยู่นะ ทั้งคู่เลย ก็คือ ยังไม่ได้เปิดแบบโหมดกันสั่นพิเศษ อันนี้คือเดินถือถ่ายธรรมดา แล้วเดี๋ยวจะวิ่งอีกรอบ อันนี้คือวิ่งละ ก็จะประมาณนี้ สำหรับอันนี้โหมดธรรมดา 1x ส่วนอันนี้เป็นวิดีโอ แบบโหมดกันสั่นพิเศษนะ Super Active ของมันนะ มันจะถูกบังคับมาที่เลนส์ Ultra Wide ก่อน อันนี้คือเดินถือถ่ายปกตินะครับ แล้วก็วิ่ง ดูS23 Ultra แม่งนิ่งกว่าจริงอะ จากจอนะ ดูจากจอ ยังไม่ดูจากไฟล์นะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นวิดีโอ Ultra Wide นะครับ 0.5x จาก iPhone นะ เป็น 4K 60 นะครับ แล้วก็ขยับมาเป็น 1x ของ iPhone นี้ขยับได้เลยนะ ก็คือกดเปลี่ยนเลนส์ได้เลย 1x แล้วก็ไปที่ 2x แล้วก็ไปที่ 5x นะครับ แล้วก็ลองซูมได้สูงสุด 15x นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอ 4K นะครับ ของ S23 Ultra อันนี้ที่ Ultra Wide 0.6x อันนี้คือตัว 1x ของ S23 Ultra จำเป็นต้องหยุดถ่ายก่อน แล้วก็กดใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็อันนี้เป็นวิดีโอ 3x ของ S23 Ultra ครับ เป็นวิดีโอ 10x ของ S23 Ultra นะครับ แล้วมันก็จะซูมได้สุดที่ 20x เนาะของระยะนี้ จะได้เยอะกว่า iPhone 5 เท่านะ ถูกไหม 5x อ่ะ เมื่อกี้ทีนี้ก็มา test ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ทีนี้ก็อันนี้จะเป็นกล้องหน้าของ iPhone 15 Pro Max ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของ iPhone ตัวนี้จะเป็นของ S23 Ultra นะฝั่งซ้ายมือ ก็อันนี้คือเปิดกล้องหน้า 4K 60 เฟรม 15 ธรรมดาเลย ก็จะมาดูว่าการสั่นเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สีสันมุมภาพเป็นไงบ้างนะอันนี้ถือชนกันเลย ก็ วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ถือระยะมือถ่ายนะครับ แล้วก็ถือเปล่าๆเลย ไม่ได้มีการไม้กันสั่นอะไร ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นวิดีโอจากกล้องหน้านะครับของ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ S23 Ultra นะ ฝั่งนี้ คือ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ฝั่งนี้คือ S23 Ultra นะครับ ภาพรวมๆเนี่ย เหมือน S23 Ultra จะดูมืดกว่า แต่ภาพเนี่ยดีกว่า แต่ iPhone 15 เหมือนจะสว่างกว่านะ ประมาณนี้ แต่ความนิ่งเนี่ย S23 Ultra ดูนิ่งนะ ประมาณนี้ครับ ดู แวดล้อมก็จะค่อนข้างมืดๆหน่อย ประมาณนี้
อ่ะทีนี้ก็จะมาสรุปส่วนของวิดีโอก่อนแล้วกันเนาะเปรียบเทียบวิดีโอนะครั้งนี้ค่อนข้างสำหรับเรานะเราว่ามันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ขึ้นมาอีกนิดนึงพอเอามาเปรียบเทียบกันจริงแบบชนกันแบบจ่าๆอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์ตรงที่ S23 Ultra ทำกันสั่นได้ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรสั่นน้อยกว่าแต่หลอกตามากกว่านิดนึงงงไหมก็คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงความเนียนความกันสั่นเนี่ย S23 Ultra ทำได้ดีกว่านะถ้าพูดถึงภาพความสั่นไหวของภาพเนี่ย S23 ทำได้ดีกว่าแบบชัดเจนเลย แต่ มันก็อาจจะดูหลอกตานิดๆเหมือนกัน อันนี้คือความรู้สึกนะ ความรู้สึกคือมันดูกันสั่นจนเกินไปอ่ะ มันไม่เหมือนกับตัว iPhone iPhone เนี่ยยังเห็นว่าภาพมีความเคลื่อนไหวบ้างในบางจังหวะนะครับ แต่ว่ามันก็จะดูอย่างตอนที่เราวิ่งให้ดูอย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่าการวิ่งอ่ะมันควรจะแบบมี movement ของมันนิดหน่อย แต่ของ S23 Ultra เนี่ยมันดูไม่มี movement เลย มันคือมัน freeze แข็งไว้เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่เราว่าถ้าพูดถึงความเซอร์ไพรส์เนี่ยเราว่า S23 Ultra ทำได้ดีมากๆนะครับในการถ่ายวิดีโอครั้งนี้ ไม่ได้ดูแค่ตัวกันสั่นเนี่ยมาดูในส่วนของ frame rate คุณภาพภาพที่ได้ออกมาเนี่ย S23 เรียกได้ว่าครั้งนี้ชนกับ iPhone ได้แบบ ทีนี้ก็จะพูดได้ว่า iPhone เนี่ยจะเป็น King of Video เนี่ยก็ไม่ได้เชิงนะ เพราะว่า S23 Ultra นี่แทบจะเรียกว่าขี่กันด้วยซ้ำนิดๆนึงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของการใช้งานนะ แต่ในส่วนของพอเข้าสู่การซูม อันเนี้ยก็ยังติดปัญหานิดนึงสำหรับเราเนี่ยคือเราเซต 4K 60 เฟรมไว้ทั้งคู่ใช่ไหมครับทำให้พอเวลาถ่ายกันจริงๆอ่ะเวลาเราต้องการที่จะซูมอ่ะ iPhone อ่ะจะดูได้เปรียบกว่า เพราะว่า iPhone อ่ะถ้าสังเกตดีๆ ตอนเราซูมเห็นป่าว่าเราสามารถสวิตช์เลนส์ระหว่างใช้งานได้เลย คือเรากดถ่ายไปแล้ว แล้วเปิด Ultra Wide ซูมไปจนถึงสุดจนถึง Digital Zoom มันสามารถถ่ายต่อเนื่องได้เลยนะครับใน 4K 60 เฟรมนะย้ำว่า 4K 60 เพราะว่าอันนี้ตอนเรา test S23 Ultra เรารู้ข้อจำกัดมันแล้วแหละว่าถ้าคุณเปิด 4K 60 อ่ะคุณจะไม่สามารถซูมแบบเล่นระยะได้เนาะมันจะเป็นแบบตามระยะเลนส์นั้นๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นเราเปิด Ultra Wide เราจะซูมได้แค่ 3 เท่านะ 5 เท่านะ แต่พอเราอยากจะซูมไปที่ 20 เท่าอย่างเงี้ยคุณจำเป็นที่จะต้องหยุดถ่ายก่อน แล้วก็ไปเปิดเป็นเลนส์ตัว telephoto ในการซูมมาตั้งแต่แรกแล้วถึงจะซูมไปที่ 20 เท่าได้อันนี้เป็นข้อจำกัดของ S23 Ultra นะแต่ว่าบางคนก็จะบอกว่าเนี่ยลองไปถ่าย 4K 30 ดิมันซูมได้อย่างนี้เหมือนกันเหมือน iPhone โอเคเราไม่เถียงว่าโอเคมันทำได้ใช่แต่ปัญหาคือเราเปรียบเทียบที่ 4K 60 ทั้งคู่แต่ iPhone ทำได้แต่ตัว S23 ทำไม่ได้ก็นี้ก็จะเป็นในเชิงของความสะดวกนะว่าบางคนไม่ได้อยากหยุดถ่ายก่อนแล้วถ่ายใหม่ในการเปรียบเทียบอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าโอเค iPhone อ่ะทำได้เราว่า UI ทำได้ดีกว่าในการใช้งานจริง แต่ถ้าพูดถึงเรื่องซูมปั๊บ S23 Ultra ก็จะกลับมาได้เปรียบเหมือนเดิมนะ เพราะว่าที่บอกไปว่าด้วยตัวเลนส์ของ S23 Ultra ที่ใส่ telephoto มาเริ่มต้นที่ 10x ไปแล้วอย่างเงี้ยแต่ iPhone มันเริ่มที่ 5x พอซูมการใช้งานกันจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมันไปได้ไกลกว่า แล้วมันก็ให้ detail ได้ดีกว่า digital zoom เข้าไปแล้วอ่ะได้จาก 10x ขึ้นไป 20x เนี่ยก็ยังดูได้เปรียบ iPhone กว่าเพราะ iPhone เนี่ยมันจะทำได้แค่ 15x นะครับในการถ่ายวิดีโอเนาะประมาณนี้นะครับในส่วนของการถ่ายวิดีโอ แต่อันนี้ก็ต้องย้ำนะว่าเราใช้ในโหมดทั่วๆไปมากๆนะเพราะว่าครั้งนี้เราจะไม่ได้เปรียบเทียบไปถึงขั้นแบบเราใช้ ProRes มาอันนี้ Expert RAW เนี่ยเพราะว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่าผู้ใช้งานทั่วไปคงไม่ได้ใช้โหมดเหล่านี้อยู่แล้วนะก็ยก2กดยก2ตามปกติมันก็ควรจะใช้งานง่ายๆเนาะเอาแบบโหมดง่ายๆมาเปรียบเทียบกันประมาณนี้ทีนี้มาในส่วนของวิดีโอกล้องหน้านะครับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยทั้งคู่ถ่ายได้ที่ 4K 60 ทั้งคู่นะครับแต่ว่าก็จะเห็นว่า อันเนี้ยพอมาอยู่ในที่มืดไอ้ที่สว่างเนี่ยก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากหรอก iPhone ก็อาจจะ
อย่างที่บอกว่ามันเป็นตั้งแต่กล้องหลังแล้วเนาะว่า iPhone อาจจะให้สีแบนๆนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย Samsung เนี่ยทำได้ดีกว่าในส่วนของความเป็นธรรมชาติ ใช้งานทั่วไปสีหรืออะไรเงี้ยจะค่อนข้างแบบทำออกมาได้ดีกว่าในส่วนของกล้องหน้าอันนี้ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่า Samsung เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องการใช้แบบใช้กล้องหน้ามากกว่า iPhone อยู่แล้วแหละในส่วนของสีสัน แล้วก็ในการใช้งานการสั่นอะไรเงี้ยเราแต่ในส่วนของการสั่นเราก็ไม่ได้ต่างกันมากนะกล้องหน้าเนี่ยก็คือเหมือนกันเลยคุณภาพไว้ใจได้แน่นอนใครอยากพกขึ้นมาแล้วก็ใช้งานเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับแต่จะมีที่แตกต่างกันนิดนึงก็คือในส่วนของการถ่ายกลางคืนในกล้องหน้านะครับในกล้องหน้าการถ่ายกลางคืนเนี่ยในโหมด auto คุณจำเป็นที่จะต้องคุณจะเห็นความแตกต่างของมันทั้ง 2 ตัวเลยก็คือ iPhone จะ boost เหมือน boost ISO ขึ้นมานะครับก็คือแบบทำให้ภาพสว่างขึ้น แต่มี noise เยอะมากๆก็คือคุณได้ภาพนะ คุณได้ moment จังหวะนั้นจริง แต่ว่า noise ก็จะตามมาเพียบ ในขณะที่ Samsung เนี่ยเขาเหมือนยอมบีบ noise ให้ไม่เยอะมาก แต่ว่าภาพก็จะมืดหน่อย อาจจะทึมๆนิดหน่อยอาจจะภาพไม่สว่างเท่า แต่คุณภาพที่ออกมาเนี่ยจะค่อนข้างเป็นภาพได้มากกว่าiPhone เนี่ยมันจะออกมาแนววุ้นๆนิดนึงมี noise เยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกล้องหน้าของทั้ง 2 ตัวในการถ่ายวิดีโอนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็หวังว่าเจ้าวิดีโอรีวิวการเปรียบเทียบกล้องของ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ตัว S23 Ultra ครั้งนี้ของเราเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ คนเนาะแล้วก็จะช่วยให้แบบสามารถตัดสินใจในการเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นเนาะสำหรับคนที่กำลังเล็งๆ iPhone 15 Pro Max อยู่หรือ S23 Ultra อยู่ว่าเอ้ยฉันอยากซื้อมาถ่ายรูปอะฉันอยากซื้อมาทำคอนเทนต์ฉันอยากซื้อมาถ่ายวิดีโอหรือเอามาใช้งานทั่วไปนี่แหละแต่ว่ายังไม่รู้ว่ากล้องตัวไหนมันเหมาะกับฉันมากกว่ากันอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ตั้งใจเอามาเปรียบเทียบให้ดูแบบง่ายๆนะเร็วๆเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับใครที่มีคอมเมนต์เพิ่มเติมยังไงขาดตกบกพร่องตรงไหนไปอยากให้เราทำตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ได้นะครับก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปอย่างเรามากๆนะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณครับ